สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับวันที่หนึ่งเนาะ ก็ ก่อนจะมาหาคุณยายแอดก็แวะไปหลายที่ก่อนนะครับ ไปสำรวจดูกระแสตัวเลขนะครับ แล้วก็แวะไปหาช่างโดนะครับ น่าจะเป็นคลิปต่อจากนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ก็มุงหลังคาใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะ อัปเดต รายงานการก่อสร้างให้เป็นระยะระยะนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาแวะไปวัดนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี บางท่านนะครับที่ เอ่อคือถ้าอยู่ นานแล้วก็จะจะรู้นะครับ บางทีเราก็ไม่ไม่เน้นถ่ายคุณยายนะครับ และเลขคุณยายบางทีก็ต้องรอย้ำนะครับ เพราะ มีหลายครั้งที่ลงไปแล้วปุ๊บเพื่อน เอฟ ซี ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ เอ่อก็หลายใบนะครับ พอตัวเลขเปลี่ยนก็ทำให้เสียสตุ้งสตางค์เยอะนะครับ แอดก็เลยว่า รอให้คุณยายย้ำนะครับ ก็ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เมื่อคืนเขาก็มาย้ำคุณยายในอีกทีนะครับ ก็ ก็เลยว่า เออ เลขน่าจะ มีลุ้นนะครับงานงานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็เอาตั้งแต่ฝันฝันแรกๆนะครับ คุณยายก็ ก่อนที่คุณยายจะฝัน ย้ำนะครับ ก็ คุณยายก็ฝันว่าตัวเองก็ไป คือมีคนนะครับแน่ไม่น่าจะใช่คนนะคุณยายบอก น่าจะเป็นเจ้าที่นะ พากันแห่นะครับ คุณยายใช้คำว่าแห่ก็แสดงว่า ไปไปกันหลายคนนะครับ เดินแห่เขา ก็ เหมือนเจ้าที่พาเดินไปที่หนองน้ำนะครับเอ่อหมู่บ้านนี้เขาจะเรียกหนองน้ำนั้นว่า กันแจมนะครับเนาะ หนองน้ำก็จะมี คุณยายก็เข้าใจว่าเออ น่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ที่หนองน้ำที่กันแจมนะครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าตรงนี้ขลังนะครับ ก็ ในฝันนั้นคุณยายบอกว่าเหมือนมีมีมีสองกลุ่มนะ ก็กลุ่มที่เป็นเจ้าที่ที่พาไปเขาก็พาคุณยายไป เขาให้เหล็กคุณยายมาอันหนึ่งนะครับเหล็กแหลมแหลมเออไม่แหลมเหล็กเส้นตรงๆแต่ว่าตรงข้างตรงหัวจะเป็นตะเหมือนตะขอเนาะ เหล็กที่เขาเอาไว้ใช้เวลาหากบหา หากบหาอะไรที่มันอยู่ในรูนะที่ต้องแหย่แล้วก็เป็นตะขอแล้วดึงออกมาเนาะ เออเป็นเป็นคล้ายๆตะขอนะครับแถวนี้เขาเรียกอะไรเนาะ ก็ และพอไปปุ๊บเขาก็บอกคุณยายนี่คุณยายให้ให้ดูในรูนี้มันจะ ดูซิกบน่าจะอยู่ในรู เหมือนไปหากบอ่ะนะ ให้ให้ให้เอาตะขอล้วงไปล้วงไปแล้วก็ดึงถ้ามีก็จะดึงออกมาอย่างเงี้ยนะ ก็จะไปเกี่ยวหนังกบหนังอะไรนะครับ คุณยายสังเกตดูว่ารู รูที่ที่ว่าเป็นรูกบรูปูอะไรเนี่ย มันเงานะครับมันเลื่อมมันเงาสวยมากนะครับ คือมองไปก็คล้ายๆเลขศูนย์นะครับ ไอ้นั่นไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าอืมไม่มีกบหรอกยายในนี้ไม่มีกบ คุณยายก็เหมือนประมาณโมโหว่าเอ๊ะ ไม่มีกบแล้วหลอกให้มามาดูทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลอกหลอกให้คุณยายมา มาหาทำไมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ แล้วในนั้นก็คนจะคงคุณไม่ใช่คนเนาะเขาก็บอกคุณยาย คือเหล็กมันก็เป็นเหมือนอ่าเลขตรงเลขหนึ่งเลยนะมันจะตะขอมันจะหักเหมือนเหมือนหัวเลขหนึ่ง แล้วไอ้รูนั้นก็เป็นเลขศูนย์นะครับ ส่วนอาการที่แทงนั่นน่ะ ก็ตีเป็นเลขเจ็ดนะครับเขาก็บอกว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์ยาย นะครับ อันนี้คือความฝันนะครับที่ฝันก่อนจะจะเขามาย้ำนะครับ คุณยายฝันว่าตัวคุณยายเนี่ยเหมือน <coughs> เมื่อคืนที่เขามาย้ำบอกว่าอย่าลืมเลขนี้นะครับอย่าลืมเลขที่เขาพาไปดูเมื่อวันก่อนซึ่งเป็นฝันที่แอดเล่าเมื่อกี้ ส่วนเมื่อคืนเขาเขามาย้ำนี่แหละครับมาย้ำว่าอย่าลืมนะครับ เพราะว่าวันนั้นน่ะคุณยายมีความรู้สึกว่า จะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกจะสวยงามมากเขาไม่ไม่ลงไปนะ เขาไม่ลงไปเขาจะยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่อีกกลุ่มหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าที่คุณยายนะบอกเหมือนประมาณเจ้าที่อ่ะที่พาไปหากบอ่ะซึ่งกบไม่มีหรอกเหมือนเขากำลังให้ปริศนาเนาะ อืมสุดท้ายก็บอกเป็นตัวเลขนะครับ และคุณยายก็คิดเองแกเป็นคนที่ เหมือนประมาณว่าคนกลุ่มที่สวยงามน่าจะเป็นเทวดา ซึ่งเหมือนให้บอกให้เจ้าที่เจ้าทางตรงตรงหนองน้ำอ่ะพาคุณยายไปให้เนี่ย คือเขาไม่ได้ให้เองอ่ะแต่เขาเขาเหมือนมาบอกให้ ให้กลุ่มเจ้าที่เจ้าทางนั้นมาบอกคุณยายแต่เขาไปด้วยนะครับแต่ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งกลุ่มนี้จะสวยงามมากคุณยายบอก แต่กลุ่มที่พาคุณยายไปนั้นจะจะไม่ค่อยสวยงามคือไม่ค่อยมีรัศมีอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน เหมือนเป็นธรรมดา นะครับแต่กลุ่มที่สวยงามนะเขาไม่พูดอะไรนะครับ และคนก็ยืนล้อมคุณยายนะครับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าไม่ค่อยสวยยืนล้อมเหมือนคนดูไก่ชนนะ ก็เหมือนเชียร์คุณยายเหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละคุณยายก็บอก เออนะครับ ก็สรุปตัวเลขนะครับเดี๋ยว โอ้เมื่อกี้แอดขออภัยนะครับแอดลืมเล่าตรงเลข เหมือนเขาจะบอกล่างหนึ่งสี่ หรือหนึ่งห้านะครับในฝันนะ ก็บอกเหมือนก็ ไม่รู้มั่นใจหรือเปล่าแอดก็ไม่รู้เนาะ อันนี้นะครับคือเลขก่อนแต่ว่ามันก็จะตัดออก ลาวพัฒนาห้าแปดแปดศูนย์อะไรไปแล้วนะครับเนาะ ก็กลัวว่าจะมาบางคนก็ติดสำรองกันไว้หน่อยเนาะ ส่วนนี้นะครับก็เป็นเลขที่อืมเนี่ยนะครับที่เขาบอกนะครับก็คุณยายเขียนให้ดูนะก็ ตะขอมันจะเป็นเหมือนเลขหนึ่งเลยนะ แล้วก็รูนั้นก็จะเหมือนเลขศูนย์อาการแทงก็จะประมาณเหมือนเลขเจ็ดนะครับ แต่เขากลัวคุณยายไม่รู้ก็เลยบอกเป็นตัวเลขมาเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้คือฝันที่เขามาย้ำนะครับ อันนี้คือฝันที่มาย้ำแล้วก็เขาบอกเหมือนประมาณข้างล่างน่าจะหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ อืมส่วนทางนี้ถ้าใครชอบนะสวยนะครับงวดนี้ก็จะไปชนกับ อายุนาแอดเอ้ยไม่ใช่อายุที่แกบอกก่อนที่จะเสียเนาะเผื่อท่านใดชอบกลุ่มนี้ก็ติดไว้หน่อยนะครับเอาละครับความฝันคุณยายก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะรีบลงแล้วก็ไปตามช่างโดะต่อนะครับ เอาละครับวันนี้ยังไงก็อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปพบกับสรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ